พระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ และทรงอยู่เหนือทุกสิ่ง พระองค์ทรงเป็นแสงสว่าง ที่ฉายเข้ามาในโลกนี้ พระองค์เป็นแสงสว่าง ในชีวิตของเรา เราทั้งหลายจึงลี้ภัยในพระองค์ เราวางภาระของเรา และเข้ามาลี้ภัยในพระองค์สรรเสริญพระเจ้าพระยาเวห์ ข้าพระองค์จะสรรเสริญพระเจ้า ในทุกๆวัน จะไม่มีสิ่งใดที่หยุด ข้าพระองค์ที่จะสรรเสริญพระองค์ได้ ขอพระวิญญาณทรงสร้างชีวิตของเรา ให้เราเข้มแข็งขึ้น จนไม่ว่าสถานการณ์ใดๆ ก็หยุดเราที่จะสรรเสริญพระเจ้าไม่ได้ ขอชัยชนะเป็นของผู้ที่ นมัสการพระเจ้า ขอชัยชนะเป็นของเรา เราคือผู้ซึ่งเลือกแล้ว เราเลือกแล้วว่าเราจะสรรเสริญพระเจ้า แม้พระองค์เป็นพระเจ้าที่ตาของเรานั้นมองไม่เห็น แต่ความเชื่อที่เรามีต่อพระองค์นั้น จะไม่ขึ้นอยู่กับสายตาของเราที่มองเห็นอีกต่อไป ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้า ข้าพระองค์เข้ามา ด้วยหัวใจที่หนักแน่น ครั้งหนึ่งข้าพระองค์เคยเป็นเด็ก ที่ถูก ซัดไปซัดมา และความรู้สึกของข้าพระองค์นั้น ก็ไปตามกระแส และตามสถานการณ์ แต่วันนี้ข้าพระองค์ไม่เป็นเช่นนั้นอีกแล้ว เพราะไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นเช่นใด ข้าพระองค์ก็ยังคงสรรเสริญพระเจ้า และขอบพระคุณพระองค์ ข้าพระองค์ยังเชื่อว่าพระองค์ทรงกระทำการของพระองค์อยู่ และแผนการของพระองค์จะสำเร็จในชีวิตของข้าพระองค์ พระองค์เป็นดังแสงสว่าง พระองค์คือแสงสว่างในชีวิตของข้าพระองค์ พระองค์เป็นดังดวงอาทิตย์ แต่พระองค์ทรงเป็นยิ่งกว่านั้น และข้าพระองค์เชื่อในพระวจนะของพระองค์ ที่บอกว่า พระองค์ทรงเฝ้า มองดู เพื่อจะให้พระสัญญาของพระองค์นั้นสำเร็จ ในผู้ชอบธรรม และข้าพระองค์คาดหวังว่า พระสัญญาของพระเจ้านั้นจะสำเร็จ ในเราทั้งหลาย เพราะพระเจ้าทรงตรัสแล้ว และมันจะเป็นจริงตามที่พระองค์ทรงตรัส เพราะถ้อยคำของพระเจ้าไม่ได้เป็นเหมือนถ้อยคำของมนุษย์ คำสัญญาของมนุษย์กับคำสัญญาของพระเจ้านั้นแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ข้าพระองค์ไม่สามารถจะเชื่อถือคำสัญญาของมนุษย์ได้ แต่ข้าพระองค์ไว้วางใจในพระเจ้า พี่น้องที่รักยิ่ง เราทุกคนล้วนเผชิญสถานการณ์ต่างๆในชีวิตที่ท้าทายความเชื่อและความวางใจของเรา ขอให้เวลานี้ที่ท่านจะประกาศออกมาในสถานการณ์ที่ท่านกำลังเผชิญว่าท่านเชื่อและวางใจในพระเจ้า และท่านประกาศว่าท่านตัดสินใจว่าท่านจะเป็นผู้ชอบธรรม คือผู้ที่เชื่อและเชื่อฟังพระเจ้า และท่านเชื่อในพระสัญญาของพระเจ้าที่ว่าพระองค์เฝ้ามองดูที่จะให้ถ้อยคำของพระองค์ที่พระองค์ทรงตรัสแล้วนั้นสำเร็จและเป็นจริงทุกประการ และมันจะเกิดขึ้นในชีวิตของท่านด้วย ขอให้ท่านใช้เวลานี้ที่จะประกาศออกมา ลูกหลานของท่านจะมีความสำเร็จ ท่านจะมีอายุยืนยาว หากพระเจ้าตั้งท่านให้เป็นนักธุรกิจเพื่อพระเจ้า สิ่งนั้นจะสำเร็จ หากพระเจ้าตั้งท่านให้เป็นผู้ประกาศ ท่านจะนำคนมากมายผ่านการประกาศข่าวประเสริฐของท่านกลับมาหาองค์พระเยซูคริสต์ หากพระองค์ตั้งท่านให้เป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดตามเป้าประสงค์ของพระเจ้า สิ่งนั้นจะสำเร็จ ให้ท่านประกาศด้วยความเชื่อไม่ว่าวันนี้มันจะเกิดขึ้นหรือยัง ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า เป้าหมายในชีวิตของเราคือการค้นพบการทรงเรียกของพระเจ้า การทรงเรียกที่พระเจ้าทรงเรียกเรานั้น นั่นคือเป้าหมายในชีวิตของข้าพระองค์และข้าพระองค์จะตั้งเป้าว่าการทรงเรียกที่พระเจ้าทรงเรียกข้าพระองค์นั้นจะสำเร็จ ข้าพระองค์จะเป็นอุปกรณ์ และข้าพระองค์จะเป็นผู้ที่ร่วมในแผนการของพระเจ้า และทำให้แผนการของพระเจ้าสำเร็จ ประการหนึ่งที่ข้าพระองค์เชื่อว่าพระเจ้าทรงมีแผนการสำหรับคนที่รักพระองค์ทุกคน คือชีวิตที่ครบบริบูรณ์จะเป็นของพวกเขา และพวกเขาจะนมัสการพระเจ้า พวกเขาจะติดตามพระเจ้า และลูกหลานของพวกเขาก็จะติดตามพระเจ้าและมีพระพร และเขาจะอยู่เพื่อพระเจ้า เขาจะรับใช้พระเจ้า เขาจะใช้ความสามารถที่พระเจ้าให้กับเขาเพื่อปรนนิบัติรับใช้พระเจ้า และเขาจะมีรางวัลมากมายในสวรรค์ เขาดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้อย่างมีคุณค่า ตามเป้าประสงค์ของพระเจ้า เขาจะดำเนินชีวิตในโลกนี้เพื่อเตรียมตัวที่จะพบกับพระเจ้าในวันหนึ่งในสวรรค์ เขาจะไม่ใช้เวลาให้ผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ ทุกวันจะนับได้ ทุกวินาทีทุกลมหายใจเข้าออก เขารู้ว่าพระเจ้าเป็นผู้ประทานชีวิตให้แก่เขา และเขาจะรู้ในหัวใจของเขาว่า เขาสามารถเกิดผลเพื่อพระเจ้าได้ เขาจะใช้กำลังเรี่ยวแรงสติปัญญาของเขาและทรัพยากรทุกอย่างที่พระเจ้าให้กับเขา เพื่อปฏิบัติรับใช้พระองค์ ขอพระเจ้าทรงสนับสนุนทุกคน ที่ตั้งเป้าหมายว่าชีวิตของเขาจะอยู่เพื่อพระเจ้า ให้เขามีความสำเร็จในชีวิต ตามแผนการและตามน้ำพระทัยของพระเจ้า ให้เขาเกิดผลมากมาย และให้เขามีส่วนที่จะทำให้แผนการและน้ำพระทัยของพระเจ้านั้นสำเร็จ ให้อาณาจักรของพระเจ้ามาตั้งอยู่ในโลกนี้ และนำคนกลับไปหาพระเจ้า พวกเขาจะใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า และเขาจะรู้ว่าชีวิตของเขานั้นมีค่า มากมาย เขาจะใช้ชีวิตของเขาอยู่เพื่อพระองค์ ขอพระเจ้าทรงเมตตาพี่น้องของลูกทุกคน ขอบพระคุณและสรรเสริญพระเจ้า ในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน